เหนื่อยสุดๆ ไปเลย มาเน่อ เดินป่าได้กันมาเน่อ <laughs> ร้อนมากเลยทุกคน ร้อนที่สุด อะไรเข้าตาไม่รู้ แสบตาขนาดเลย สุดยอดเลยทุกคน สุดยอดไปเลย มาถึงนี่แล้ว ไปต่อ ไปต่อ วันนี้คนไม่เยอะ <laughs> ก็โอเคนะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ลองติดตามดูนะครับผม วันนี้ไปละ